สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยเจาะลึกกันเรื่องผลประกอบการไตรมาส 2 ปีงบประมาณ 2026 ของ GitLab นะครับ ซึ่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากเอกสารนำเสนอของ GitLab เองเลย ทั้งตัว Presentation ข่าวที่เขาปล่อยออกมา แล้วก็บทสนทนาตอนประกาศผลประกอบการด้วย เป้าหมายเราก็คือจะมาสรุปประเด็นสำคัญสำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องผลการดำเนินงาน ตัวชี้วัดลูกค้า กลยุทธ์หลัก ๆ ที่เขาพูดถึง รวมถึงเรื่อง AI ที่กำลังมาแรง แล้วก็แนวโน้มในอนาคตด้วย เอาเฉพาะที่มาจากเอกสารเขาเลยนะครับ จะได้เห็นภาพรวมชัดๆ กันเลย เริ่มกันที่ภาพรวมการเงินก่อนเลยไหมครับ ตัวเลขรายได้รวมเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ รายได้รวมเขาอยู่ที่ 236 ล้านเหรียญสหรัฐนะคะ ก็ถือว่าเติบโตได้ดีเลย คือ 29%เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้าค่ะ
โอ้29%ก็ถือว่าไม่น้อยเลยนะครับ แล้วฝั่งกำไรล่ะครับ เป็นยังไงบ้าง
กำไรนี้น่าสนใจมากค่ะ คือถ้าดูตัวกำไรจากการดำเนินงาน non-GAAP นะคะ ตัวเนี้ยมันจะช่วยให้เห็นภาพธุรกิจหลักชัดขึ้นหน่อย ตัวเลขเนี่ยพุ่งไปถึง 17%ของรายได้เลยค่ะ จากปีก่อนหน้าที่อยู่แค่ 10%
โห จาก 10%เป็น 17%นี่ถือว่ากระโดดขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ มันก็สะท้อนว่าเขาบริหารจัดการได้ดีขึ้น อาจจะคุมค่าใช้จ่ายได้เก่งขึ้น หรือว่าสามารถทำกำไรต่อหน่วยได้ดีขึ้นนะคะ
ครับ แล้วพวกกระแสเงินสดล่ะครับ
ส่วนกระแสเงินสดอิสระที่ปรับปรุงแล้วหรือ adjusted free cash flow ตัวนี้ก็แข็งแกร่งมากค่ะ อยู่ที่ 46.5 ล้านเหรียญ คิดเป็นประมาณ 20%ของรายได้เลย
อืแสดงว่าไม่ได้โตแค่ยอดขายข้างบน แต่ข้างล่างบรรทัดสุดท้ายเรื่องกำไรกับกระแสเงินสดก็ดูดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเลย
ถูกต้องค่ะ
แล้วถ้าไปดูฝั่งลูกค้าบ้างเหรอครับ มีอะไรที่น่าสนใจบ้างไหมครับ พวกจำนวนลูกค้าหรือการเติบโต
ตัวเลขลูกค้าก็น่าสนใจไม่แพ้กันค่ะ คือลูกค้ากลุ่มที่จ่ายรายปีหรือ ARR นะคะ เกิน 5,000 เหรียญ ตอนนี้มีหมื่นกว่ารายแล้ว โตขึ้น 11%แต่ที่โตแรงกว่าคือกลุ่มลูกค้ารายใหญ่จริง ๆ ที่จ่ายเกิน 100,000 เหรียญต่อปี อันนี้โตถึง 25%เลยนะคะ มีจำนวน 1,344 ราย
โห ลูกค้ารายใหญ่โตเยอะจัง
ใช่ค่ะ แต่มีอีกตัวเลขหนึ่งที่ส่วนตัวคิดว่าสำคัญมาก ๆ เลยก็คือ อัตราการรักษาลูกค้าตามมูลค่าดอลลาร์หรือ DBMRR นะคะ
อ๋อ DBMRR ตัวนี้ได้ยินบ่อย มันเท่าไหร่ครับ
อยู่ที่ 121%ค่ะ
121%ถ้าแปลง่ายๆ ก็คือ ลูกค้าเก่าที่ยังอยู่กับเขาเนี่ย ปีนี้ใช้จ่ายเพิ่มขึ้นโดยเฉลี่ย 21%เมื่อเทียบกับปีก่อนถูกต้องไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ถูกต้องเป๊ะเลย ตัวเลขนี้มันบอกอะไรได้เยอะนะคะ คือมันบอกว่าแพลตฟอร์มของ GitLab เนี่ย มันมีความเหนียวแน่นพอสมควรเลย ลูกค้าเดิมไม่แค่อยู่ต่อนะคะ แต่ยังยอมจ่ายเพิ่ม อาจจะซื้อบริการเพิ่ม อัปเกรดแพ็กเกจหรือเพิ่มจำนวนผู้ใช้งาน
ซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีมาก
ดีมาก ๆ ค่ะ แล้วก็มีข้อมูลเสริมอีกนิดนะคะ คือแพ็กเกจตัวท็อปเขา GitLab Ultimate ตอนนี้สร้างรายได้คิดเป็นสัดส่วนเกินครึ่งแล้วนะคะ 53%ของ ARR ทั้งหมดเลย
แสดงว่าลูกค้าที่ยอมจ่ายแพง เพื่อให้ได้ฟีเจอร์ครบๆ นี่มีเยอะขึ้นเรื่อย
ใช่ค่ะ แล้วก็มีอีกบริการหนึ่งที่น่าสนใจ คือ GitLab Dedicated อันนี้เป็นแบบ Single Tenant สำหรับลูกค้ารายเดียวไปเลย ตัวนี้โตแรงมาก 92%เมื่อเทียบปีก่อน ARR ตอนนี้เกือบ 50 ล้านเหรียญแล้ว
อ๋อ แสดงว่ามีความต้องการโซลูชันแบบเฉพาะเจาะจงสำหรับองค์กรใหญ่ ๆ จริง
น่าจะเป็นอย่างนั้นค่ะ แล้วก็อีกข้อมูลหนึ่งคือ เขาบอกว่ากว่า 70%ของการเติบโตของรายได้ในปีงบประมาณนี้ มาจากการเพิ่มจำนวนผู้ใช้งานหรือ Seat Growth เป็นหลักเลยค่ะ
ๆ ชัดเจนเลยครับ ทั้งการรักษาลูกค้าเก่าให้จ่ายเพิ่ม และการเพิ่มจำนวนผู้ใช้งานในกลุ่มลูกค้าเดิมนี่เป็นหัวใจเลยทีเดียว ทีนี้มาดูเรื่องกลยุทธ์หลัก ๆ ที่เขาเน้นย้ำในรอบนี้กันบ้างครับ มีอะไรเด่น ๆ บ้าง
หลักๆ เขาพูดถึง 3 อย่างค่ะ คือ 1. เพิ่มลูกค้าใหม่ 2. ช่วยให้ลูกค้าปัจจุบันเนี่ยเห็นคุณค่าของแพลตฟอร์มได้เร็วขึ้น แล้วก็ 3. เร่งสร้างนวัตกรรมโดยเน้นที่ลูกค้าเป็นศูนย์กลาง
ครับ แล้ววิธีการที่จะทำให้ได้ตามเป้าหมาย 3 อย่างนี้ล่ะครับ เขาจะทำยังไง
เขาเน้นใช้กลยุทธ์แบบคู่ขนานกันไปเลยค่ะ คือมีทั้งแบบที่ใช้ทีมขายเข้าไปหาลูกค้าโดยตรงหรือ Sales led growth แล้วก็อีกทางคือใช้ตัวผลิตภัณฑ์เองเนี่ยแหละ ดึงดูดให้คนเข้ามาลองใช้ฟรี แล้วค่อยๆ เปลี่ยนเป็นลูกค้าที่จ่ายเงิน ที่เรียกว่า product led growth หรือ PLG นะคะ
อ๋อ ใช้ทั้งสองทางเลย
ค่ะ แล้วก็มีการแต่งตั้ง Chief Product and Marketing Officer คนใหม่ คุณมานัฟคุรานาซึ่งดูเหมือนว่าเขาจะถูกวางตัวมาเพื่อช่วยขับเคลื่อนเรื่อง PLG โดยเฉพาะเลยค่ะ
น่าสนใจครับ การใช้ 2 กลยุทธ์ควบคู่กันไป แล้วเรื่องที่ทุกคนจับตามองอย่าง AI ล่ะครับ GitLab เขามีอัปเดตอะไรบ้างในไตรมาสนี้
มีเรื่องใหญ่เลยค่ะ คือเขาเปิดตัว GitLab Duo Agent Platform ตอนนี้อยู่ในช่วง Public Beta แล้ว
Duo Agent Platform มันคืออะไรครับ
คือแนวคิดเขาน่าสนใจมากนะคะ เขาไม่ได้จะลงไปแข่งสร้างโค้ด AI โดยตรงกับเจ้าอื่น ๆ แต่เขาวางตำแหน่งตัวเองเป็นเหมือน Platform Orchestration ค่ะ ภาษาอังกฤษคือ Orchestration Platform
Orchestration หมายถึงยังไงนะครับ มันเหมือนเป็นตัวกลางหรือว่า
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย คือเป็นเหมือนวาทยกรหรือศูนย์กลางที่คอยควบคุมจัดการให้เครื่องมือ AI ต่างๆ เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นของค่ายไหนก็ตาม อย่างที่เขาประกาศความร่วมมือไป เช่น Anthropic Google Cloud Amazon Q หรือแม้แต่ Cursor ที่เป็นเครื่องมือช่วยเขียนโค้ด ให้เครื่องมือพวกนี้ทำงานร่วมกับนักพัฒนา แล้วก็เครื่องมืออื่น ๆ ที่อยู่บนแพลตฟอร์ม GitLab ได้อย่างราบรื่น ตลอดวงจรการพัฒนาซอฟต์แวร์เลยค่ะ
โอ้ คือเป็นตัวเชื่อมตัวประสานให้ทุกอย่างทำงานด้วยกันได้ดีขึ้น
ใช่ค่ะ จุดเด่นที่เขาเน้นคือความเป็นกลางหรือ agnostic คือไม่ผูกติดกับคลาวด์เจ้าไหน ไม่ผูกติดกับโมเดล AI ตัวไหนเป็นพิเศษ แล้วก็ไม่จำกัดเฉพาะเครื่องมือสร้างโค้ดด้วย
ดูเหมือนจะเป็นแนวทางที่เปิดกว้างดีนะครับ
ค่ะ แล้วเหมือนลูกค้าจะตอบรับดีด้วยนะคะ เพราะเขามีทำผลสำรวจภายในด้วย พบว่า 91%ของลูกค้าที่ตอบแบบสอบถาม เชื่อว่าเครื่องมือ AI เนี่ยจะยิ่งทำให้เขาใช้งาน GitLab มากขึ้นไปอีก
โอ้โห เกือบทุกคนเลย
ค่ะ แล้วก็ 88%คาดว่าจำนวนนักพัฒนาในองค์กรจะเพิ่มขึ้น หรือไม่ก็คงที่ไม่ได้ลดลงเพราะ AI
น่าสนใจครับ แล้วเรื่องสำคัญเลยคือ เขาจะคิดเงินกับฟีเจอร์ AI พวกนี้ยังไงครับ จะรวมไปกับแพ็กเกจเดิม หรือมีโมเดลใหม่
อันเนี้ยเป็นอีกเรื่องที่ต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ เขาประกาศแล้วว่าจะเปลี่ยนไปใช้โมเดลราคาแบบผสม หรือ Hybrid Model ค่ะ
ผสมยังไงครับ
คือตัวแพลตฟอร์มหลัก GitLab เองเนี่ยยังคิดราคาตามจำนวนผู้ใช้งานหรือ Seat Base เหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าความสามารถที่เกี่ยวกับ AI โดยเฉพาะ พวกฟีเจอร์ใน Duo Agent เนี่ยจะเปลี่ยนไปคิดตามปริมาณการใช้งานจริงหรือ Usage Base แทน
อ๋อ หมายความว่าใช้ AI มากก็จ่ายมาก ใช้ AI น้อยก็จ่ายน้อยอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ หลักการเป็นแบบนั้นเลย ซึ่งถือเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญมากนะคะสำหรับโมเดลธุรกิจของเขา
การเปลี่ยนโมเดลราคาแบบนี้มันมีความท้าทายอะไรซ่อนอยู่ไหมครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเราพิจารณาว่าลูกค้าส่วนใหญ่ของ GitLab เนี่ยยังใช้แบบติดตั้งเองหรือ self-manage อยู่
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ นี่คือประเด็นที่น่าคิดเลย คือลูกค้ากลุ่ม self managed เนี่ย ซึ่งเขาบอกว่ามีสัดส่วนประมาณ 70%นะคะ กลุ่มนี้โดยธรรมชาติอาจจะอัปเกรดเวอร์ชันซอฟต์แวร์ได้ช้ากว่ากลุ่มที่ใช้บริการบนคลาวด์ของ GitLab โดยตรง การเปลี่ยนไปคิดค่าบริการ AI ตามการใช้งานจริง มันก็อาจจะทำให้ลูกค้ากลุ่มนี้อาจจะกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายที่มันอาจจะคาดเดาได้ยากขึ้นหรือเปล่า หรืออาจจะลังเลที่จะเปิดใช้งานฟีเจอร์ AI ใหม่ๆ ถ้ายังไม่แน่ใจว่าจะคุ้มค่าหรือจะควบคุมค่าใช้จ่ายได้ยังไง
ก็เป็นไปได้นะครับ
ค่ะ แต่ในทางกลับกันมันก็อาจจะมองเป็นธรรมกว่าก็ได้สำหรับลูกค้าที่อาจจะใช้งาน AI ไม่ได้เยอะมาก ก็ไม่ต้องจ่ายเท่ากับคนที่ใช้งานหนักๆ แล้วมันก็เปิดโอกาสให้ GitLab สร้างรายได้เพิ่มขึ้นได้จากกลุ่มลูกค้าที่ใช้งาน AI อย่างเข้มข้นจริง ๆ ด้วยค่ะ
ครับก็น่าจะมีทั้งข้อดีข้อเสีย ต้องรอดูผลตอบรับกันต่อไป นอกจากเรื่องผลิตภัณฑ์กับราคาแล้วมีการเปลี่ยนแปลงอื่นๆอีกไหมครับ เช่นเรื่องผู้บริหาร หรือการคาดการณ์
มีค่ะ มีการประกาศว่า CFO คนปัจจุบันคุณไบรอัน โรบินส์จะลงจากตำแหน่งนะคะ แล้วก็คาดว่าจะมีการแต่งตั้งคุณเจมส์เชนขึ้นมาเป็น CFO ชั่วคราวไปก่อน
อ๋อครับ มีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งสำคัญเลย
ใช่ค่ะ ส่วนเรื่องการคาดการณ์ผลประกอบการทั้งปีงบประมาณ 2026 นะคะ นี้น่าสนใจ คือเขาคงประมาณการรายได้ไว้เท่าเดิมค่ะ ที่ประมาณ 936ถึง942 ล้านเหรียญสหรัฐ ก็คือเติบโตราวๆ 24%จากปีก่อน
อ้าว ไม่ได้ปรับเพิ่มหรอครับ ทั้งที่ Q2 ก็ดูดี
ไม่ได้ปรับเพิ่มรายได้ค่ะ แต่ว่าเขาปรับเพิ่มคาดการณ์กำไรจากการดำเนินงาน Non-GAAP ทั้งปีขึ้น
อ้าว แปลกดีนะครับ รายได้เท่าเดิม แต่กำไรคาดว่าจะดีขึ้นเหรอครับ
ใช่ค่ะ เขาปรับเพิ่มคาดการณ์กำไร Non-GAAP เป็น 133 ถึง 136 ล้านเหรียญ เหตุผลที่เขาให้ไว้ก็คือ การปรับปรุงนี้เพื่อให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างองค์กรในฝ่าย Go to Market หรือฝ่ายที่ดูแลเรื่องการขายการตลาดนะคะ แล้วก็เหมือนเขาเริ่มเห็นสัญญาณความต้องการที่อาจจะอ่อนตัวลงบ้าง ในกลุ่มลูกค้าขนาดกลางและขนาดเล็กหรือ SMB ด้วยค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือถึงแม้จะเห็นสัญญาณบางอย่างในตลาด SMB แต่ก็มั่นใจว่าจะบริหารจัดการให้ได้กำไรดีขึ้นกว่าที่คาดไว้เดิมนั่นเอง
น่าจะประมาณนั้นเลยค่ะ
ครับผม ข้อมูลครบถ้วนมาก ๆ เลยครับวันนี้
ค่ะ ก็ถ้าจะให้ทิ้งท้ายเป็นประเด็นชวนคิดนะคะ ก็น่าจะเป็นเรื่องกลยุทธ์ของ GitLab นี้แหละค่ะ การที่เขาเลือกจะเป็นแพลตฟอร์ม Orchestration ให้กับ AI แทนที่จะลงไปแข่งสร้างโค้ด AI เองโดยตรง บวกกับการเปลี่ยนผ่านไปสู่โมเดลราคาแบบผสม คือ Seat Base บวก Usage Base สำหรับความสามารถด้าน AI ทั้งสองอย่างนี้เนี่ย มันจะเป็นความท้าทายหรือจะเป็นโอกาสที่แท้จริงสำหรับ GitLab กันแน่ โดยเฉพาะเมื่อคิดถึงฐานลูกค้าใหญ่ที่เป็น self-managed ที่อาจจะปรับตัวหรืออัปเกรดได้ช้ากว่า กลยุทธ์แบบนี้มันจะเพียงพอที่จะช่วยให้ GitLab สร้างความแตกต่างที่ยั่งยืนได้จริง ๆ หรือเปล่า ในตลาด AI ที่การแข่งขันมันดุเดือดมากขึ้นทุกวัน อันนี้น่าจะเป็นคำถามสำคัญที่เราต้องติดตามดูกันต่อไปยาวๆเลยค่ะ
ครับ เป็นประเด็นที่น่าติดตามมาก ๆ ครับ ว่ากลยุทธ์นี้จะ work แค่ไหนในระยะยาว ขอบคุณสำหรับข้อมูลเชิงลึกวันนี้มาก ๆ นะครับ
ยินดีค่ะ
เพื่อนๆนักลงทุนสามารถสนับสนุนช่องไอเดียลงทุน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานได้ด้วย 4 ช่องทางง่ายๆ ดังนี้ 1. กดติดตามกดไลค์กดแชร์ หรือคอมเมนต์ใต้คลิป 2 สมัครเป็นสมาชิกช่องเพียง 50 บาทต่อเดือนเท่านั้น 3 ผ่าน QR Code พร้อมเพย์ตามที่แสดงในหน้าจอนี้ และ 4 ผ่านปุ่ม Super Thanks ขอบคุณมากๆครับ